สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่พี่น้องว่าอันไปตลาดได้หยัง ตลาดไทยยายเอามาให้เบิ่งมื้อวาน ว่าสิเฮ็ดวิดีโออัน ตำบักหุ่งกินข้าวให้เบิ่ง พี่น้องเอ้ย ยามเช้าบ่หิว หิวข้าวแฮงก็เลย บ่ได้อวดบ่ได้อ้างให้เบิ่งพี่น้องตื่นยามเช้ามาจั่งค่อยมาเฮ็ดให้เบิ่ง ว่าได้หยังแหน่หิวข้าวแหมมื้อวาน จะมาฮอด 4-5 โมงแลงเข้าบ้าน นี่ บักเขือมื้อวานให้กินแล้วมีอยู่4ลูกเนาะแต่ละแพ็ค5ลูกอันนี้ลูกใหญ่2ลูก กินไปแล้ว2หน่วย อันนี้ก็เจาะไปกินแล้วกับส้มตำสะตอพี่น้องนี่แนวที่ได้มาไปร้านไทย สะตอไปเห็นสะตอบางเที่ยก็บ่เห็นพี่น้องผักอีตู่แบบอย่างอื่นบ่เห็นบ่ค่อยมี ไปฮอดจั่งค่อยว่าอันนี้ ร้านไทย อยู่ไสบุราคา ได้เบิ่งราคาบ่เป็นพี่น้อง ว่าสิบ่ได้บอก เดี๋ยวเคลียร์มา3แพ็คสะตอ2แพ็คพี่น้อง มาฮอดก็โอ้ย พอแต่กินแล้วตำบักหุ่งเข้มๆพี่น้อง เห็นบ่เมื่อวานอันนี้ก็ซื้อมา นี่ แดดิดนี่ กินไปนี่กินได้จั่งใดเอาหิวแฮงเด้อเบิ่งซุม ก็สิกินอัน เบิดไปมัดหนึ่งเมื่อวานกับสะตอบัก กับบักเขือพี่น้อง หิวแฮง กินซื้อมา2จุก ซื้อมา2จุก เห็นบ่ เห็นห้อยนี่ห้อยกิน <laughs> หิวแฮงหลายมื้อวานยามแลงพี่น้องหิวว่าซั่น ได้หยังอีก บักม่วง ไปเจอบักม่วงก็โอ้ยโซ้ยเอามาเลยแล้วพี่น้อง บักม่วงดิบจ้ะบักม่วงดิบเห็นบ่ กินเฮ็ดน้ำปลาหวานกินนี่ บักม่วงดิบ ได้มา4หน่วย พ่อใหญ่ว่าเอา4หน่วยโลดว่าซั่นป๊าดคือใจดีแท้ อะ บักม่วงได้มา4หน่วย บักม่วงดิบบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยเปรี้ยวปาก อันนี้ก็มันม่วงมันม่วงเอามาเฮ็ดไส้พี่น้อง พ่อใหญ่มักขนมอันที่ยายเฮ็ดเห็นบ่มันฝรั่งนี่ล่ะแต่เป็นมันม่วงนี่ นี่ มันม่วง ซื้อมา เอากองไว้นี่เกินที่คับแคบพี่น้อง หัวเผือกเดี๋ยว นี่ในบักงาเอามาเฮ็ดขนมอันซังปิงไหมเชาปิงเนี่ย เชาปิงนี่ หายากยากเลยนี่ก็ได้ เม็ดบักงา เม็ดในบักงาขาวแม่พี่น้องหายากยาก ในดำก็บ่มี ไปว่านไปตามหาร้านมาเก็ตอันในบักงา ร้านฝรั่งนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ในบักงาดำงาขาวผสมกันนี่ งาดำบ่มีแบบเป็นถุงจังซี้ เนี่ย บ่มี แบบเป็นถุงน่ะ ในบักงาดำบ่มีเห็นบ่ ก็เอาแบบรวมกันจังซี้ล่ะพี่น้อง ติดใจขนมเนาะอันนี้อันที่ว่ายายปลูกไว้หลังบ้านเนาะหัวมัน นี่หัวมัน หวานแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บเพิ่นหวานแหมนี่ ข้างในเพิ่นเป็นสีขาว ยายปลูกไว้หลังบ้านนี่สีขาว ยายกินแล้วอยู่หลังบ้านแซ่บแซ่บคือมันบักพร้าวละ หวานแห้งเนี่ยมันสีนี่หวานเด้อพี่น้อง สีเหลืองกับสีอื่นนี่บ่หวานนี่ มันแบบนี้สีขาวนี่หวานสุดยอดเลยพี่น้อง สีขาว หวานแห้งเนี่ยหวานปานว่าน้ำตาลพุ่นล่ะ ฉันบ่เอามาปลูกไว้หลังบ้านเอามาปลูกเอามาอัน นึ่งกินไหมพี่น้องหวานหวานเนี่ยยายมักยายติดใจหวานนี่ดีคือน้ำตาลหวานคือน้ำตาล ซื้อมา3หัวเบิ่ง เอามาเผาก็ได้เอามานึ่งเอามาเฮ็ดอัน บวชก็ได้ นี่แซ่บหลายพี่น้องนี่หวานอีหลี บ่คือมันแบบอันสีเหลืองนี่บ่คือนี่ มันอันนี้หวานงาม หวานในบักฮุ่งมาหน่วยหนึ่งเอ้ย2หน่วย บักฮุ่ง ไปก็พ้อบ่ไปบางที่ก็บ่พ้อนี่ เมื่อวานตำ เมื่อวานยามแลงหิวแฮงพี่น้อง เฮ็ดกิบบ่ทันดอกเด้อว่าสิเฮ็ด อันกิบส้มตำนั่งกินว่าซั่นโอ้โอ้บ่ทันบ่ทันตาลายหิวตาลายแฮงพี่น้องเบิ่ง ได้มา บางที่เฮาก็ไปก็บ่พ้อเมื่อวานไปร้านไทย ไปร้านไทยไปพ้ออยู่หน่วยเดียวซ้ำเนี่ยซ้ำแขนเนี่ยซ้ำแขนเล็กน้อย บัดไปอีกร้านหนึ่งร้านฝรั่งนี่มาเกตร้านผัก เกรด A ร้านผักเกรด A ร้านผักโดยเฉพาะเกรด A ผักนี่ไปเห็นอยู่2หน่วยเอามาหน่วยหนึ่ง ขนาดร้านไทยเลยพี่น้องหน่วยสุดท้ายเห็นนี่ส่ำนี้ล่ะ ผักอีตู่ผักอิหยังบางที่เฮาไปก็บ่เห็น ได้ขิงกระชายมาเฮ็ดขาไก่เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่ง อันนี้ล่ะ มื้อนี้มารายงานตัวรายการอาหารไปซื้อนี่ยายมัก สีขาวมันอันนี้สีขาวหวานปานว่าน้ำตาล อันนี้เผือก เอามาเฮ็ดใส่อันขนมนั่นน่ะพี่น้องนี่ เผือก หัวนี่7ยูโรพี่น้อง7-8ยูโรเนี่ย เผือกเด้นี่เผือกหัวใหญ่ พ่อใหญ่ว่าป๊ามันคืออันแพงแต่พะนะแพงตัวหัวใหญ่ เผือกเผือก เอามาเฮ็ดใส่ขนมพี่น้อง ที่คับแคบไปหน่อย ได้มาม่า ถ้าแต่คิดอยาก เพื่อว่าคิดอยากสดร้อนๆแม่พี่น้องบางครั้งเนาะซื้อมาเผื่อไว้ อันนี้รสดีนี่บ่แม่นรสดีแบบบ้านเฮาดอกพี่น้อง กินแก้ขัดแก้เขินไปกินแก้ขัดแก้เก่าไปเพราะว่าสิให้รสดีซองใหญ่บ้านเฮานี่โอ้ยให้หาเด้อพี่น้อง บ่มีดอกนอกจากว่า หมู่ไปบ้านหรือหมู่ไปเมืองไทยฝากเพิ่นซื้อให้เพิ่นซื้อน่ะมาให้กับว่า เฮาไปเมืองไทยเฮาเอามาเองอันนี้รสดีแบบนี้กินแก้ขัดแก้เก่าพี่น้อง อันสาคู สาคูสีขาวบ่มี มีแต่สีเขียวยายก็เอามา ซื้อเพื่อว่า อยากกันนะพี่น้องอยากกินของหวานอยากกินหยัง อันนี้ก็ซื้อมา ถั่ว ถั่วจ้ะถั่ว ถั่วหยังก็ถั่วเหลืองบ่เอามาเฮ็ดใส่ซื้อมาเพื่อไว้ อันนี้ก็แป้งข้าวเจ้าสีแดงแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้า อันนี้ก็แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวมีอยู่มันอันนั้นก็มี อันนี้อิหยังอะเพิ่นเอิ้นน่ะข้าวเกรียบอันนี้เนาะเฮาเอามาทอดเองนี่ ได้มาถุงหนึ่ง4ยูโร5ยูโรซะไปนี่ถุงหนึ่ง เอามาทอด ข้าวเกรียบ ถ้าเราไปร้านจีนที่ร้านจีนส่วนมากเนาะ ร้านอาหารจีนส่วนมากเพิ่นสิเอาข้าวเขือบบัดนี้เอามาไว้ถ้วยน้อยๆขาวๆนี่ ขนมเส้นของมักพี่น้อง ซื้อมาจากถุง ห้าถุง สอง สาม สี่ ห้า หกถุงพี่น้อง หกถุง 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 อันนี้สิเป็นหมี่แห้ง หรือว่าสิกินราดหน้าสิเอาใส่น้ำมันแบบฟูก็ได้เด้พี่น้องเพิ่นเป็นก้อนนี่ หมี่แห้งเส้นน้อยๆ ยายบ่ได้ไปทาสบูยายเข้าไปซื้อทางเยอรมัน เยอรมัน นี่บ่มีก็กินแกซื้อมาไว้ไปซั่นน่ะพี่น้องอันรสดีแบบนี้ รสดีของอันเวียดนามของอันนี้เนาะ ได้กล่องบักใหญ่หนึ่ง หายากยากเด้อ อิหยังก็ในบักงาขาวในบักงาดำบ่มีพี่น้อง นี่ อันนี้น้ำมันบักงาเห็นนะ น้ำมันบักงา เป็นกวดน้ำมัน เอามาไว้ตาเฮ็ดกิน ในกล่องบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง หนักหนักหนัก เป็นซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย แต่มาส่ำนี้ก็ดีใจผักดีตัวไปเห็น บางทีเราก็บ่เห็น ชอบบักม่วงนี่แหล้วเฮ็ดน้ำปลาหวานกิน บักม่วงพี่น้อง <laughs> ใจหัวว่านมาล้างตำบักหุ่งชั่วกินตำบักหุ่งแล้วเค็มๆพี่น้องหิวข้าวแฮงหลาย เนาะ สิเก็บเมี้ยนพี่น้อง เอามาโชว์ให้พี่น้องเอามาอวดพี่น้อง ได้อิหยังแหน่ แล้วก็สิเก็บเข้าตู้เย็นเด้อบัดนี้ เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งอัน ยายไปซื้อแผ่นปอเปี๊ยะเด้พี่น้องเมื่อวาน ซื้อแผ่นปอเปี๊ยะมาห่อปอเปี๊ยะมีออเดอร์มา เห็นบ่พี่น้อง บ่ไอติมไอติม พ่อใหญ่เลยซื้อไอติมมาไว้ ได้กุ้ง นี่ กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ กุ้ง อันนี้ขาไก่ ขาไก่จ้ะ ขาไก่ เนี่ยเห็นบ่ แผ่นปอเปี๊ยะจ้ะ จักอันบุ เบอร์ 40 แผ่นปอเปี๊ยะ เดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง มีออเดอร์ยายหลายอยู่ นี่สิพอบ่บุนี่ เบิ่ง ซื้อมาหลายอยู่เด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ก็ซื้อมา 10 ถุงหนึ่งแหม พอบ่ล่ะพี่น้อง อันนี้ตู้แช่แข็งพี่น้อง โอ้ยหนาว ฮะ พามาเบิ่งแนวใด ร้านค้าเอากล่องให้ เจ้าเอากล่องบ่ว่าซั่นซื้อ อันนั้นที่ประจำตำแหน่งยาย อันนี้กล่องของแห้งพี่น้อง ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้า ขอบคุณค่ะ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง บ๊ายบาย